จะ แบบใช่ก็พวกเราก็ได้ท่ามาแล้วกับ stretching อะไรเงี้ยค่ะ มีเวลาว่างเราก็จะหมั่นทำแล้วก็หมั่นออกกำลังกาย ถ้ามีโอกาสก็คงไปเรียนเต้นเหมือนกันค่ะ
รุ่นนี้ครูจะบอกว่าโชคดีกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา เรา week สุดท้ายเราได้ไป blocking 1วันที่ Impact นะครับ รุ่นอื่นไม่มีรุ่นไหนที่ ไปได้ก่อน เขาไม่ได้ซ้อมกับแดนเซอร์เลยด้วยซ้ำ หรือว่าไม่ได้ซ้อมกับเวทีได้มากเท่ารุ่นเรา เพราะฉะนั้นรุ่นเราต้องมีโอกาสมากกว่าคนอื่น ก็ทำให้มันดีคว้ามันไว้ให้ได้ดี ที่สำคัญต้องเป็นคนดีและจริงใจนะครับ รอไหม หรือว่าทำเลย
ทำเลยเดียว
โอเค รอหน่อยไหม โอเค
จำท่อนตัวเองได้หมดหรือยังนะครับ
เพลงตีมได้แล้วนะ
ไม่มีใครสับสน
โอเค ยืนหน้ากระดานนะพี่ครับ เต้ยแนน ฝั่งนี้ บีมตองฝั่งนี้
คนนี้ยังไม่ได้เรียกอยู่ตรงนี้ก่อนครับฝั่งนี้ก่อน
เทมเนเน่ถังเบียร์มุกสี่คนแชร์ center เทมเนเน่ถังเบียร์มุก
ได้เลย
น่าจะบอกว่า
เนี่ยทางนี้อยู่ข้างนี้
ปิด
เทมเนเน่ถังเบียร์มุก
ไปสลับท่อนอุ้ย
เอาเหรอ
สลับท่อนกับหงหยกครับ
อันไหนอะครับ ถังเบียร์กับหงหยกใช่ไหมสลับกันฮะ อันนี้เป็นอาจจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาฮะโอเค งั้นเป็นมุกเนเน่ เบอร์2 4เทมมุก เนเน่หงหยก ถังเบียร์อยู่นี่ถังเบียร์นันอยู่ด้วยกัน
ผมเป็นนัน
เหินฟ้าเบล บีฝั่งนู้น
กองหาย
เหินฟ้าเบลอยู่นี่ครับ
ไม่มี ล้อเล่น
ให้ดมหรือให้ดู
โอเค อันนี้ใครนะ
ผมเป็นนัน
นันโอเคทุกคนถอยหลัง3 ก้าว
ลืมผมแล้วเหรอครับ
ตองอยู่นู่นไง ตองอยู่กับบีม
เป็นการถอยหลัง
เดี๋ยวมันจะมีดวงไฟคนละดวง
เป็นเทียนค่ะ
ไม่ใช่ อันนี้คือสิ่งที่ครูจินตนาการและอยากให้ทุกคนคิดตามนะครับ จินตนาการและอยากให้คนคิดตามครูไม่รู้ว่ามันจะมีอย่างที่ครูทำได้หรือเปล่าเพราะครูต้องไปดูเวทีจริง มีไฟอยู่12ดวง ฉายลงมาเปล่าๆแล้วเราก็เดินเข้าไปใน ดวงไฟ ก็คือวันนี้เราได้เป็นคนที่อยู่ใน แสงไฟ นะครับ
เอาละครับ
อยากให้อินกับตรงนี้มากๆเพลงนี้คือเพลงอะไรฮะ
นักล่าฝัน
เพลงชาติถูกไหมเพลงชาติของเรา ยืนนิ่งๆน้อยๆแล้วก็รู้สึกด้วยสายตาสีหน้าอารมณ์ body ทุกอย่าง ตึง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 ปล่อย intro ไปปล่อย intro ไป จนก่อนเข้าร้อง ตึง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 ดึงดึงเดินเข้าไปในดวงไฟตัวเอง ตึงตึงตึงจึ๊บเต้ยมาไป
บน
ไฟมีแล้วเหรอนะ แต่คราวนี้อ่านนิดนึงท่อนใครคนนั้นพยายามใช้ body language คนอื่นต้องนิ่ง นิ่งที่สุดอย่างนี้ไม่ได้นะ นี่จะไป body language เพราะฉะนั้นอย่าเล่นแป๊บนึงตัดอารมณ์ตัดอารมณ์ impact ใหญ่มากอย่างที่ทุกคนรู้ ถ้าเราไม่ช่วยตรงเนี้ยมันก็จะไม่มีใครเห็นถูกป่ะ แล้วเราอยู่กับ12 คนคนไม่รู้ว่าใครร้องถูกไหมเพราะฉะนั้นคนอื่นต้องช่วยเพื่อนโดยการนิ่งคนที่ร้องต้องใช้ให้ต่างกันนะครับไป
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
บีมอยู่นอกโทษตองอยู่ใน ตองอยู่ด้านในบีมอยู่นอกแต่จุดหมาย กล้องจะได้จับ
จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป
ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาว
มุกสลับที่กับหงหยกให้หน่อยสลับที่ของหงหยก ถูกแล้วครับ
เดี๋ยวสวิตช์มันไหม
มือ ใครนะบนทางเดิน
บน
ฝันนั้นไกล
แค่ไหน
แป๊บนึงนะ
ไหน
ขอเทมอยู่ข้างนั้น อยู่ตรงนี้อยู่ข้างตองโทษ เลื่อนมาทุกคนเลื่อนมา ฝันต้องเงี้ยได้จับทีเดียว
ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
ไป มุก
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับโอ้
แป๊บนึงนะ โอเค เมื่อกี้ใครร้องกันนะมุกเนี่ย นี่ โอเคดีละฉันไม่มี วันไหนที่หันหลังอ๋อแล้วหงหยกไงสับที่กันทางเบี้ยหงหยก
แล้วเดี๋ยวอยู่คนนั้น นั้นแล้วก็ปลา
จะมีวันไหนที่
จะมีน้ำตา
ก็จะลุกขึ้นมาด้วย
โอเค แป๊บนึงนะ
ที่มัน
<laughs> มุกเปลี่ยนที่กันเน่ๆมุกร้องก่อนใช่บนทางเดิน ฉันไม่มีวันไหนที่หันหลัง กลับ หงหยกเอ้ยหงหยกก่อนไหม
อาจจะลมจะมี
โทษเปลี่ยนที่กันอีกทีหนึ่ง อาจจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาจะได้รับนันตรงนี้ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินนะ สักวันจะเป็นอย่างฝันไว้เนี่ยคู่กันพอดีโอเคอ่ะแค่นี้ก่อนตั้งแต่แรกคราวนี้ดวงไฟ12ดวงเป็น area ของตัวเอง อันนี้เราไม่ต้องแบบร้องกับเพื่อนยังไม่ต้องร้องของตัวเองไปก่อน ไม่ต้องสนใจเพื่อนข้างๆเลยนะครับอ่ะถอยไป3 ก้าว เริ่มใหม่ มา โม่มีเพลงยังอ่ะ
ยังครับ
มีใครมีเพลงธีมในเครื่องโทรศัพท์ใครไหม
มีทุกคน
เพลงธีม
มีเหรอเครื่อง
ของนั่นไงที่หาไม่เจอ
ธีมเก่า ไม่มี
ในเครื่องไม่มีเพลงธีมค่ะ
อ๋อเหรอไม่มีใครมีเลยเหรอ
ไม่มี
อยู่กับ True Voice
อ๋อเหรอทำไงดีอ่ะก็ไม่เป็นไรเอา original เพราะเพลงมันคือ original ถูกปะ
original ก็ไม่มี
ไม่มีเลยไม่มีใครมีเลยเหรอ
ไม่มีเลย
ในเครื่องไม่มีเพลงธีมฮะ
วาย
ต้องให้พี่เขาลงเลย
ไม่มีเกี่ยว
ไม่ได้
ฮะ
จริงเหรอ มีปะ
ได้ยินเสียงอะไรปะ
คุณโร
ได้ยินตลอด
เพลงธีม
เสียงดีไหม
ได้ยินเสียงคุณโรด
เสียงคุณโรด
คุณโรดดีครับ
ใช่ได้ยินเสียงคุณโรด
โม่งั้น
เดี๋ยวผมไปเอา
โอเค thank you อ่ะดิบๆก่อนก็ได้ครับมาอีกทีหนึ่งตึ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 ง Six seven go
บนทางเดิน
เอาสักทีเอาสักทีหนึ่ง
บนเอ๊ะไหนดิ
บน
ทางเดิน
อ่ะมา
ไปไม่เป็นเลย เวอร์ชันใหม่เวอร์ชันใหม่
ชื่อบัสโซ่หรือเปล่า ชื่อบัสโซ่ป่ะครับ มา มีสมาธิหน่อยเพลงนี้มันนะเอาใหม่ไปลงมาใหม่ไม่ได้เลย อ่ะเร็ว
ขายหน้าเขาเลยเหรอ
อุตส่าห์ไกด์คีย์นำมาแล้วยังร้องผิด
บน
เตรียมตรง
ดึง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 
ใช้เวลา Six seven and eight
บนทางเดิน
สูงมากเลย
สูงเลย
สูงปี๊ดเลยอ่ะ
นี่เอาคีย์ที่ให้มาแหละ บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิน
เพลงธีมหน่อย
โอ้ยเดี๋ยว
เอาเพลงธีมหน่อย
อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิ
เอาเป็นคีย์เฉย
น
ไม่คิดเนี่ย
เอาเหรอต่อไปอ่ะ
ไม่มีเพลง
โอ้เป็น
เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนห้าม
หมายถึงว่าผมจะลอง
ตลกในความตั้งใจของเพื่อน
ใช่
เข้าใจป่ะ เขาตั้งใจอ่ะทำไมอ่ะเราจะขำทำไมเขาตั้งใจทุกคนมีเวของตัวเองมีความ
เอาเครื่องน้องมาไม่
เข้าใจป่ะของตัวเองอ่ะ ไม่ได้
คีย์จ้ะ
นี่ก็อย่าขำนำสิ
นะเครื่องตูมีปะ
อ่ะ มาเอาใหม่
เต้ยเพี้ยน
ทุกคนมี character ถูกป่ะ
เขาบอกอยู่ที่ทูไว้
บอยพ่นไฟอันนี้อะไร character ของเรา อ่ะเงียบแป๊บนึง เล่นกันมากนะ AF10 เนี่ยพูดเลย
พูดเลย
พูดเลย character ของเราคืออะไรอ่ะบอก character ตัวเองมาก่อน
R&B
เดี๋ยวนะแป๊บนึง คิด
บนทางเดิน
อ่ะ
นี่ บี
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยววันศุกร์เอางี้นะ
อ่ะฟัง character ของเราคืออะไรเต้ย character ของเราเนี่ย วันนี้เมื่อกี้ครูบอกว่าเราต้องเป็น วันนี้เราเป็นคนของประชาชนแล้ว ทุกคนเลือกกันเองว่าจะต้องเป็น อยากจะเป็นคนของประชาชนถูกไหม แล้วเราจะนำเสนอตัวเรา character คืออะไร เลือกยัง เราต้องการจะเป็นคริสติน่า อากีเลร่าหรือเราต้องการเป็นบียองเซ่ หรือเราต้องการเป็นตัวเอง ต้องการเป็นตัวเองถูกป่ะแล้ว